อีกแล้วนะน้องเอ้ย อีกแล้วนะน้องถ่ายอีกแล้ว อะไรพี่อะไรยังไม่ยังไม่ได้เขียนอะไรเลย ถ่ายแล้วอืมถ่ายแล้ว เอาไปดิไปแข่งกัน แข่งกัน แข่งกัน ดูนะน้องดูไปถึงไหนได้ได้ พี่บอกเลยพี่ชำนาญแบบนี้ประมาณสิบกว่าปีอะ โอ้โอ้ย thank you นะพี่เอ้ย thank thank you นะน้อง อุ้ยเกือบตาย ตอนนี้น้องอยู่ไหนเนี่ย ไหนวะโอ้ตกเว้ยน้องตกว่ะ เดี๋ยวไปขี่เออฮะอะไรนะไม่เข้าใจ โอ้น้อง โอ้ย น้องเป็นไรเนี่ยอ๋อ ไม่เห็นนะน้อง อุ้ย เออ ดี ดีนะน้อง ไปแหละพี่ไปแหละเฮ้ยเดี๋ยวนะ อืมแปลกๆนั่นเองอะ ช่างเถอะ เดี๋ยวนะเมื่อกี้พี่ตาฝาดปะเนี่ยแต่งตัวเหมือน เหมือนเหมือนเราเลยอะ นั่นอะ นั่นอะ ใช่ปะเนี่ย เฮ้ย เอ็งใช่ปะเนี่ย จึ๊บ อะชเวฟ ว้า ตาย เอ็งอยู่ไหน อืม ด้านหลังนี่เหมือนกันเป๊ะเลย <coughs> เอาตอนนี้ออกไปยังเนี่ย เออยังอยู่นี่หว่า ตอนนี้อยู่ไหนแล้วเนี่ย นั่นไงน้องเฮ้อพี่มาแล้วน้อง พี่มาแล้ว จึ๊บอะจึ๊บ อะจึ๊บ <coughs> ใช่ใช่อะไรเนี่ยไทยแลนด์ใช่คือ เอ้ยตบตบไม่ได้หรอก เอาเอาเอาน้องน้องน้องแข่งพี่เหรอ ไป มูฮาฮา มูฮา เป็นนะ มู เป็นนึงนะ เขาน้องหูอยู่ไหนเนี่ยมูฮา มูฮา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  เนี่ย มีการบอกว่าไม่ด้วยนะเฮ้ เอ็งนี่หลอกพี่ก็ได้นะนั่นไงว่าแหละ พี่ไปแล้ว เธอตาย น้องอยู่นี่นี่เอง พี่รอตั้งนาน ว้า วายน้องทำไม่เป็นอ่ะ ตอนนี้อยู่ไหนวะเนี่ยเอาเว้ยตกไปข้างล่าง ไหนใช่ไหม เธออ้า โอ้ย ได้ได้ใครตบเนี่ยใครตบเมื่อกี้ ช่างเถอะตบน้องก่อนเฮ้โอ้ยอ๋อ thank you ว้า อะไรวะเนี่ย แอดมินฮะตบมันเขาตบใครเนี่ยอ๋อตบแอดมินเหรอ เออตอนนี้น้องอยู่ด้านล่างนะว้า น้องตบแล้ว ว้า โคตรฮา วันนี้ขี้เกียจตัดต่อนะ ว่าแล้ว เฮ้ย ถ้าเราทำอันนี้ ถ้าโอ้ยโอ้ยเกือบตกถ้าเราทำอันนี้ได้ ทุกคนต้องกดติดต้องกดติดตามให้ถึงหนึ่งพันถ้าทำไม่ได้เออ ไม่ทำอ่ะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยอันแน่แน่เองอ่ะ เองนี่มันร้ายจริงๆ ไปแล้วมันไปแล้วว้า ไม่ อู้น้อง หน้าซิกมา หน้าซิกมา เร็วไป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  แกงสักหน่อย เฮ้ไปแล้ว เฮ้ยน้องออกทำไมเนี่ยเอาออกทำไมเนี่ย โน ไปแล้วไปกินข้าวอ้าวเฮ้ยไปกินข้าวทำไมเนี่ย ก็เหมือนเมื่อวานแหละ ไหนใครเข้าตามเรามา fc หรืออะไรกันตอนนี้อยู่ไหนเนี่ย ตอนนี้เขาอยู่ไหน เฮ้ยเพื่อนยาก เพื่อนยาก เอ้า ก็ไม่เห็นมานี่หว่าเอ้าเข้ามาแล้ว เอ็งใครอะ รอก่อน เอ็งเก่งนะน้อง ตามมาดิ อ้าวน้องแข่งใช่ไหมน้องแข่งแข่งนะ แข่งนะน้อง ตรงนี้แหละ วาย วาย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  โคตรกาก โคตรกากเลยน้องฝึกใหม่นะน้องว้า อืมตก อุ้ย คนอยู่ตรงนี้เดี๋ยวไปไป เฮ้ยเอ็งรอดได้ไงวะ เอ้า เออสวย สวย สวยงั้นน้อง โอ้ย รอดด้วย มาดิ ว้ายน้องตก มาดิมาดิ วาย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  อุ้ยมันไปแล้วโอเค ว้าย อุ้ย ตกไปเลยเองอะ ไป ใครอยากมาก็มาเลย <coughs> อืม พี่เราไม่แกล้งแล้วขี้เกียจ จุบ อุ้ยรอดรอด ตอนนี้อยู่ไหนเนี่ย เขาอยู่ไหน โอ้สงสัยน่าจะตก ตรงนี้แหละไทยปิด ว่าคลิปมีเพียงแค่นี้แหละ เดี๋ยว เดี๋ยวเราทำคลิปหน้า อี พี หน้าไม่รู้วันไหนนะแต่ไม่ใช่วันนี้หรอก เฮ้อบาย